สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแลกเปลี่ยนการทำโปรเจกต์ ESP32 กับ LoRa Sensor ที่ใช้สื่อสารกันผ่านคลื่นวิทยุ ซึ่งเกษตรกรเองมักจะพบปัญหาในการที่จะทำการเกษตรแบบทันสมัยแต่ติดที่ไร่ และนาไม่มีอินเทอร์เน็ต และไฟฟ้า ซึ่งโปรเจกต์นี้จะทลายข้อจำกัดดังกล่าวเรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องมีบอร์ด ESP32 และเซ็นเซอร์ LoRa จำนวน 2 ชุด ซึ่งหลักการทำงานของมัน มันจะคุยกันด้วยสัญญาณวิทยุคลื่น 433 เมกะเฮิรตซ์ โดยชุดหนึ่งจะนำไปปักไว้ที่ไร่นา ซึ่งผมจะเรียกว่าเป็นตัวส่งค่าต่างๆ ที่ต้องการเช็คจากไร่นา เช่นระดับน้ำอุณหภูมิความชื้นต่างๆ เป็นต้น ส่วนอีกชุดหนึ่งเป็นตัวรับค่าต่างๆ ที่ส่งมาจากไร่นา ซึ่งจะนำมาไว้ที่บ้าน โดยตัวส่งไม่ต้องการสัญญาณอินเทอร์เน็ต ส่วนตัวรับผมจะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้าน เพราะผมต้องการนำค่าต่างๆ ไปบันทึกไว้ที่ Google Sheet และรายงานผลออกมาในรูปแบบกราฟ การต่อสายก็มีดังรูปภาพส่วนโค้ดต่างๆ ทั้งตัวส่ง และตัวรับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ พร้อมทั้งการทำ Google Sheet เก็บค่าต่างๆ ซึ่งผู้ผลิตอุปกรณ์เคลมว่า สามารถสื่อสารกันได้ 1-5 กิโลเมตรเลยทีเดียว อุปกรณ์ทั้งหมดรวมราคาแล้ว ไม่ถึง 1,000 บาท ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ
ก่อนอื่นเรามาดูการทำงานจริงของตัวเซ็นเซอร์ LoRa กันก่อนครับ ในวิดีโอที่คุณเห็นผมได้จัดทำตัวส่งสัญญาณและตัวรับสัญญาณ ซึ่งคุยกันผ่านคลื่นวิทยุ โดยตัวส่งสัญญาณจะมีเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินที่คุณเห็นผมกำลังจุ่มลงไปในแก้วน้ำ หลังจากนั้นมันจะส่งค่าความชื้นไปที่ตัวรับสัญญาณและส่งขึ้น Google Sheet เพื่อบันทึกค่าต่างๆ คราวนี้เราลองนำเซ็นเซอร์ออกมาจากแก้วน้ำเพื่อดูว่ามันจะส่งค่าที่เปลี่ยนแปลงมาให้ไหม ซึ่งสังเกตค่าที่บันทึกเปอร์เซ็นต์มันเริ่มลดลงแล้ว
เราเริ่มด้วยการต่อสายตัวส่งสัญญาณก่อน โดยต่อสายจาก ESP32 ไปยังเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน และเซ็นเซอร์ LoRa RA02 ตามภาพตัวอย่างครับ ถ้าใครดูไม่ทันให้หยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะเริ่มต่อสายสัญญาณตัวรับกันครับ ซึ่งก็ต่อเหมือนตัวส่งเพียงแต่ไม่มีเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน ถ้าใครดูไม่ทันให้หยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะครับ เราจะมาสร้าง Google Sheet เพื่อเตรียมไว้รองรับข้อมูลที่ส่งมาก่อน โดยเข้าไปที่ Google Drive เลือกใหม่เลือก Google Sheet เลือกสร้าง Spreadsheet เปล่าจากนั้นให้ตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้ว ตั้งชื่อคอลัมน์ โดยคอลัมน์แรก ให้ชื่อวันเวลาต่อด้วยค่าเซ็นเซอร์ และค่าความเข้มสัญญาณจากนั้นจัดแต่งให้สวยงามจากนั้นให้ตั้งชื่อ seed อันนี้สำคัญนะครับ ให้ตั้งชื่อว่า Data ตามตัวอย่างเลยนะครับ เสร็จแล้วให้ มาที่ส่วนขยายเลือก Apps Script ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ จากนั้นให้ลบของเดิมออกทั้งหมด นำไฟล์ที่ผมแปะลิงก์ไว้ก๊อปมาวางทับ จากนั้นให้ลบข้อความในฟันหนูออกเราจะเอาของ seed เรามาใส่แทน กลับที่ที่ seed แล้ว Copy URL ข้างบนหลัง /d ไปจนถึงหน้าอีก /1ตามตัวอย่างในวิดีโอเลยครับ จากนั้นให้กลับมาที่ Apps Script นำตัวที่เรา Copy มาวางแทนได้เลยครับ แล้วก็เซฟจากนั้นให้มาที่ปุ่มการทำให้ใช้งานได้เลือกการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่คลิกเลือก รูปฟันเฟืองเลือกเว็บแอปเลือกผู้มีสิทธิ์เข้าถึงเป็นทุกคนจากนั้น เลือกการทำให้ใช้งาน จากนั้นให้กดปุ่มให้สิทธิ์เข้าถึงเลือก Account ของเรา กดเลือก Advanced เลือก Go to Unsafe เลื่อนลงมาเลือก Allow เราจะได้ URL ที่เราจะต้องนำไปใส่ในโค้ดของ Arduino แล้ว ให้ Copy ไว้ก่อนกดเสร็จสิ้น หรือถ้าจะมาเอาทีหลังก็ได้ โดยเลือกการทำให้ใช้งานได้เลือกจัดการการทำให้ใช้งานได้เราก็จะเห็นลิงก์ URL ที่เราจะต้องก๊อปไปวางในโค้ด Arduino แล้ว จากนั้นให้เปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาเพื่ออัปโหลดโค้ดที่ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้มี 2 โค้ดคือโค้ดตัวรับและโค้ดตัวส่งอัพลงทีละบอร์ด
เราเปิดโค้ดของตัวส่งก่อนนะครับ ในโค้ดเราจะแก้ให้ส่งข้อมูลทุกๆ กี่วินาทีก็ใส่ตัวเลขได้เลยนะครับ ในโค้ดผมใส่ไว้ทุกๆ 10 วินาทีก็จะเข้าโหมด Sleep ซึ่งเป็นโหมดประหยัดพลังงานพอแก้เสร็จก็อัปโหลดโค้ดได้เลยนะครับ ต่อไปเราเปิดโค้ดของตัวรับขึ้นมาลง library ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด ให้เรานำ URL ของ Google Sheet ที่เราเคยสร้างไว้ก๊อปมาวางแทนที่อันเดิมในเครื่องหมายฟันหนูครับ หลังจากนั้นก็อัพโค้ดได้เลยโค้ดจะมี Wi-Fi Manager ให้เราเซตค่ารหัสผ่านอินเทอร์เน็ตของบ้านเราก่อนครั้งแรก หลังจากนั้นก็ใช้ได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนนะครับ สงสัยตรงไหนหรืออยากให้ผมอธิบายโค้ดก็คอมเมนต์ใต้ลิงก์ไว้ได้เลยเดี๋ยว ผมจะกลับมาตอบให้ครับ ผมยังมีโปรเจกต์อีกมากมาย เช่นเขียนโปรแกรมมือถือ ด้วย Flutter เพื่อเปิดปิดรีเลย์ผ่านบลูทูธผ่าน Wi-Fi ควบคุม GPS หรือโปรแกรมมือถือใช้เรียกคิว หรือโปรแกรมมือถือพิมพ์เครื่องพิมพ์ความร้อนก็มีนะครับ กดไลค์กด subscribe ไว้รอได้เลยแล้ว จะทยอยทำวิดีโอสอนอัพลงมาให้เรื่อยๆนะครับ